สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง New Anuthida เดี๋ยววันนี้เราจะมาวาดโมจิ ที่หนูถ่ายรูปโปรไฟล์ใหม่นั่นเอง งั้นเพื่อไม่ให้เป็นรอช้างั้นเดี๋ยวเราไปวาดกันเลย โมจิเป็นรูปร่างแบบนี้อ่ะแล้วก็แบบนี้นะแบบอะไรแบบนี้อ่ะแบบนี้ จริงๆแล้วภาพจริงๆหนูวาดตัวเล็กนะ เอ๊ะมันเหมือนไหมอ่ะ จริงๆแล้วหนูเป็นคนที่วาดรูปจะไม่ค่อยตรงแต่สวยนะ นี่แบบนี้ นี่เป็นหูแหลมๆมาตรงนี้ด้วย เห็นกันไหมเอ่ย แบบนี้แบบนี้ เหมือนไหมอ่ะ <laughs> เหมือนเลยเนาะอันเนี้ย <laughs> นี่โมจิมีคิ้วด้วย เดี๋ยวตากัน โมจิก็จะเป็นตาแบบนี้นะทุกคน แล้วก็เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ทุกคนวาดตามทันกันไหมเนี่ย นี่นะทุกคนนี่วาดเป็นแบบนี้แบบนี้ แล้วก็วาดหางตรงนี้ด้วยเล็กๆแบบนี้ แล้วก็วาดมือของโมจิ แล้วก็วาดหัวใจตรงนี้ด้วย นะคะทุกคนก็เสร็จกันไปแล้วกับโมจิ เหมือนไหมอ่ะ ตัวจริงๆอ่ะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนกับภาพวาด <laughs> โอเคทุกคน ถ้าเกิดใครชอบโมจิเนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องเยโรนี่นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป วาดอะไรต่างๆใหม่ๆ โอเคนะคะ บ๊ายบาย